ครับพวกผม Opto Toys นะฮะคลิปนี้นะฮะจะมา แนะนำนะฮะวิธีการทำให้นะฮะตัวรถแมคโครนะฮะรุ่น 1550 นะครับหมุนได้ไม่มีลิมิตนะครับหมุนได้แบบนี้เลย นะครับไม่มีลิมิตเพราะปกตินะฮะของเขาเนี่ยจะหมุนได้ประมาณ1รอบ1รอบครึ่งก็จะดังแก๊ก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 นะฮะตรงนี้เราจะแก้นะครับให้หมุนแบบไม่มีลิมิตเลยนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมาดูนะฮะวิธีการจะทำยังไงนะครับจริงๆแล้วนะฮะตัวแมคโครเนี่ยตัวนี้นะครับมันจะมีบูชตัวนี้นะครับนี่คือตัวสำคัญ นะครับมันจะใส่ลักษณะประมาณนี้ไว้ นี่นะครับ เขาจะใส่ไว้แบบนี้ นะครับจะเป็นบูชสีขาว ของเดิมของเขาจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่เรามา DIY แก้ปัญหากันนะครับ เอาแบบนี้ถูกแล้ว นี่นะครับ เดิมของเขามันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะเดิมของเขาจะอยู่ประมาณนี้นะฮะเวลาหมุนนะฮะมันจะเนี่ยสุดแล้วเห็นไหมครับนี่คือสุดแล้วไปไม่ได้ นะครับหมุนได้รอบครึ่ง นะมันก็จะมาสุดอีกฝั่งหนึ่งนี่คือสุดนะครับไปไม่ได้วิธีการง่ายๆเลยฮะถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ถอดไอตัวล็อกตัวเนี้ย นะครับตัวนี้ ไม่ใช้งานครับทิ้งไปเลย นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับล็อกเหมือนเดิม นะล็อกเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับแล้วก็ ขันเข้า เดี๋ยวเทสให้ดูนะครับ นี่คืองานแก้ปัญหานะฮะ ของตัว 1550 นะครับที่อยากจะทำให้หมุนรอบคันโดยไม่มีลิมิต นะครับ ทำแบบนี้เองครับง่ายๆนะฮะ สามารถถอดมาทำได้เลย โอเคนะครับตอนนี้เราก็หมุนแบบ ไม่มีลิมิตแล้วชีวิตเกินร้อย นี่ครับอาจจะหมุนกี่รอบก็แล้วแต่เลยครับไม่มีปัญหากับตัวรถนะครับแบบนี้ได้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้แก้ปัญหา 1550 ให้สามารถหมุนรอบตัวเองได้ไม่มีลิมิต โอเคนะครับขอบคุณครับ